จริงๆนี่เป็นวิถีชีวิตที่จักรวาลที่เราเวลาเรามาเกิด นี่คือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว คือคุณทำสิ่งที่ตัวเองชอบเสร็จแล้วก็ เงินก็ไหลเข้ามาตลอดเวลา แล้วเราก็ทำสิ่งที่ตัวเองชอบตลอดเวลาแล้วเราก็เติบโตขึ้นแล้วเราก็มีคุณค่ามากขึ้น แล้วเราทำแต่คนส่วนใหญ่ไม่เคยสอนเขาสอนให้ทำอะไรรู้ป่ะ มั่นคง มั่นคงจำไว้นะเขามั่นคงคือติดคุก จำไว้มั่นคงคือติดคุก คืออะไร
ติดคุก
ติดคุกเวลาคุณคิดถึงความมั่นคงคุณจะลืมเรื่องความมั่งคั่งไป คุณจะลืมว่า เราเกิดมาเพื่อแบบกูมั่งคั่งเหลือเฟือใช้เงินคุณลืมเรื่องนี้ไปแต่คุณถูกสะกดจิตคนส่วนใหญ่ถูกสะกดจิตทั้งชีวิตถูกสร้างสะกดจิตชีวิตด้วยระบบการศึกษาเขาจะให้คุณมั่นมั่นคงมั่นคงแล้วก็เอาเอาโซ่ตรวนมาใส่คุณในระบบของ
ใช่
ระบบว่าอ่าถ้าอยู่กับฉันนะ ถึงหกสิบนะเดี๋ยวจะมีจุดๆๆให้แบบน้องบำนาญให้
อ่าหลัง
อ่าก็แบบมึงคุณก็แบบ
หลังเกษียณได้อะไรอืม
สามสิบ สี่สิบแล้วอีกยี่สิบปีเองกูติดคุกอีกยี่สิบปีเองกูต้องไปทำงานที่กูไม่ชอบอีกยี่สิบปีเองติดคุก เพื่อที่จะได้แลกเงินเดือน เท่าไหร่มา นั่นแหละแต่คุณทำสิ่งที่คุณไม่ชอบแต่ถ้าคุณทำสิ่งที่ชอบก็โอเคนะ
อืม
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่คนส่วนใหญ่มันเบื่อไงสักพักก็เบื่อเรื่องเงินงานเดิมแล้ว
ใช่
แล้วเวลาคุณไปถูกการโปรโมทถูกด้วยการตัดสินจากคนอื่นจากเจ้านายคุณว่า
อืม
เออใครรับไม่ได้เรื่องนี้ก็มาฟังกันนะทุกคนแล้วใครมีธุรกิจที่ตัวเองเป็นทาสอย่าลืมนะคนส่วนใหญ่มีธุรกิจ คนส่วนใหญ่นะมีธุรกิจแต่เขาลืมเขานึกว่าเขาเป็นเจ้าของธุรกิจเว้ยแต่จริงๆเขาเป็นทาสเพราะเขาต้องไปทำงานเมื่อไหร่ที่คุณต้องไปทำงานในธุรกิจของคุณคุณคือทาสหนึ่งคนคุณคือลูกจ้างหนึ่งคนในธุรกิจนั้น
ใช่
แล้วบางคนเจ้าของธุรกิจคือยิ่งซวยขึ้นไปอีกคือลูกจ้างจ่ายได้รับเงินเดือนก่อนหมดเลยจ้าแต่ฉันได้รับคนสุดท้ายแล้วกูมาลืมคิดค่าตัวกูเองด้วยคุณรู้ไหมสิ่งหนึ่งที่คนรวยมีคืออะไรรู้ป่ะ ยิ่งรวยจะมีคืออะไร ทางเลือก ทางเลือกมันมันเยอะขึ้นตามความรวย คนรวยคนจนคือคนที่ไม่มีตังค์คือไม่มีทางเลือก
อืม
ทางเลือกน้อยกว่าเอางี้ดีกว่าจริงๆเขามีทางเลือกเท่านั้นผมเพิ่งสอนไปในควอนตัมจัมป์คุณยังเลือกอย่างหนึ่งได้คุณเลือกคิดได้ ถึงแม้คุณจนแค่ไหนคุณเลือกคิดแบบผู้นำได้คุณเลือกแบบผู้ชนะได้คุณเลือกคิดแบบคนสำเร็จได้
อืมอืม
เข้าใจป่ะนั่นคือข้อหนึ่งเลยคุณไม่รู้หรอกข้อหนึ่งคือพลังงานความพลังความการเลือก นี่คืออำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์เลยผมบอกได้เลยนะมีหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมว่า your greatest power พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณคือพลังการเลือกคุณแค่ต้องเลือกว่าจะเอาอะไรกูเกิดมายังไงกูไม่สนกูจะเลือกเลือกเลือกของเจ๋งของโลกนี้คุณมีการเลือกพลังการเลือกคุณไม่เลือกเอง ถ้าคุณเลือกคุณจะได้มัน
จริง
ข้อสองคืออะไรรู้ป่ะพลังสะกดจิตคนอื่น
อืม
สะกดจิตคุณรู้ไหมคุณสะกดจิตคนอื่นได้คุณแค่ปรากฏตัวคนก็ถูกโน้มน้าวแล้วคุณเคยเห็นป่ะแต่คุณถูกโน้มน้าวคุณแค่ปรากฏตัวคนถูกโน้มน้าวแล้วคุณแค่คิดแค่นี้จำไว้คุณสะกดจิตคนอื่นได้คุณสะกดจิตตั้งแต่คุณยังไม่ได้อาปากสักคำเลยคนมันคิดแล้วว่า
อืม
ไอคนนี้เนี่ยเป็นคนที่แม่งเงินไม่เข้าหรือคนคนนี้แม่งเงินแม่งเข้าตลอดผมบอกได้เลยใครใครสอนแบบวิ่งไล่ล่าหาเงินสอนผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ ผมมั่นใจมากแล้วยังมีคนอีกนะในคอร์ส quantum jump นะยังมีลูกศิษย์ที่แบบมา feedback เนี่ยจริงๆก็คนอื่นก็สอนให้เหนื่อยนะ แต่สอนให้เหนื่อยอะไรแบบว่าขายตรงอะไรก็ก็จะแบบมิ้วให้เราเหนื่อยๆทำงานเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ พี่บอกว่าแน่นอนสิ เขาต้องให้คนล่างๆทำงานเยอะๆสิเขาจะข้างบนจะได้สบาย ใช่ไหม แต่ว่าผมแบบสอนให้สอนให้คุณสบายแล้วใช้ leverage พลังงานจักรวาลคุณใช้งานพลังงานจักรวาลใช้ไปเลยเขาอยากให้คุณใช้ด้วยซ้ำจริงๆแล้วคุณส่งพลังจิตไปเขาตอบเขาเตรียมตอบโจทย์คุณอยู่แล้วอ่ะเอออย่างหนึ่งที่จะบอกให้ฟังพลังไม่ถูกคนอื่นสะกดจิต ไม่ถูกคนอื่นสะกดจิต คืออะไรไม่ถูกคนอื่นสะกดจิตคุณเคยเห็นม้าไหมม้าม้าม้าที่แข่งมันจะมี blinder เคยเห็นปะเคยเห็นปะ blinder คือ blind แปลว่าตาบอดไง blinder คือไม่ให้ไม่ให้มันตาบอด ทำไม ไอ้ม้าเนี่ย ถ้ามันไปเห็นคู่แข่ง มันจะเป๋ทันทีเลย เขาเลยต้องเอามาปิด มึงมองแต่ที่เป้าหมายมึงพอ มนุษย์ดันไม่มีมันก็เลยบอกไป แล้วโดนคนอื่นสะกดจิตคือว่าส่วนคนส่วนใหญ่คุณรู้ว่าพวกสปอนเซอร์ส่วนใหญ่มันแค่หรือใครก็ตามอะเวลาคนเชิญผมไปพูดเงี้ย ผมไม่ได้แคร์นะว่าอยากไปจริงๆแล้วนะนี่ก็มีคำเชิญไปพูดเต็มไปหมดเลย ผมไม่เดียวเองเลยลูกน้องเดียว แล้วก็ไม่สนใจไม่นั่งไม่ไม่เคยไปนั่งตามนะเฮ้ยเป็นไงอะเขาเขาโทรกลับมายัง ราคาที่เราบอกไปไม่สนใจเลยกูไม่ไปก็ได้กูนั่งไลฟ์รอบเดียวกูได้เป็นล้านแล้วไม่ต้องมานั่งมาอะไรเงินไม่เท่าไหร่แล้วนั่งต่อรองไม่ขี้เกียจ คนที่มัน big money มันมีอารมณ์ประมาณนี้ big money มันอารมณ์ประมาณนี้คือ ชิลอะเรื่องเงินแค่นี้กระจอกกูไม่ไปนั่งตามไม่เสียเวลา คนมันรู้สึกแบบประมาณว่ากูไม่เหลือเฟือกูไม่ต้องไปง้อใคร คุณ act อย่างนั้นไปได้ก่อนเลย ก่อนเลยก่อนที่คุณจะมี ก่อนที่คุณจะมีใจแข็งพอป่ะล่ะ ไอคนที่มันไร้ค่าคือคนที่ง้อคนอื่น คนที่ไปนั่งง้อคนอื่นดูไร้ค่าเลยบางทีคนของดีด้วยนะบางคนนึงเจ๋งด้วยนะคุณรู้เปล่าว่าในประเทศเรานี่มีคนนะเอ่อมีดาราที่เจ๋งๆมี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 คนนักพูดที่เจ๋งๆนะแต่เขาลดค่าด้วยของตัวเองด้วยการไปง้อคนอื่น เพราะเขาไม่มีรายได้ทางอื่นแล้ว เลยจบไง ส่วนใหญ่มันเป็นอย่างนี้ไงเพราะงานมันไม่มีเมืองไทยมันไม่มีงานเยอะขนาดนั้นพอพอเขาเกินอายุถึงขั้นระดับหนึ่งไปพวกดาราหรือนักร้องหรืออะไรก็ตามเนี่ย ก็เลยต้องไปง้อคนอื่นพอง้อคนอื่นปุ๊บค่าหายไปเลยถ้าคุณอยากให้คนได้ตัวคุณมากขึ้น จงทำตัวเป็นคนหายาก จงทำตัวเป็นคนหายาก
เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังษี สวัสดีครับ